การนำเสนอสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ALANG PEP Model ด้านการนำผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านอะลาง ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านอะลาง ตำบลแข้ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 51 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน บริหารสถานศึกษาโดย นางนิพาดา จำลอง ผู้อำนวยการโรงเรียน บทสรุป โรงเรียนบ้านอะลางได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาด้านการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้เพิ่มขึ้นและสูงกว่าระดับประเทศ เป็นการเตรียมความพร้อมและสร้างความมั่นใจให้กับนักเรียนในการสอบ เพื่อนำไปใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษา การวัดและประเมินผลในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน Assessment for Learning ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพการจัดการเรียนรู้ เป็นการสร้างคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ให้กับผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน ครู ผู้อำนวยการสถานศึกษา และสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย มุ่งเน้นผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่เป็นเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการสร้างความตระหนัก การรับรู้ และทำความเข้าใจให้มีเป้าหมายเดียวกัน โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ALANG PEP Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA อลาง ได้แก่ A Ability การเอาใจใส่หน้าที่ด้วยความสามารถ L Leadership การมีภาวะผู้นำ A Adaptability การปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม รู้พร้อมในทุกสถานการณ์รอบด้าน N Networking การสร้างเครือข่าย G Gain ภาพรวมขององค์กร PEP ได้แก่ P Prepare เตรียมความพร้อมเนื้อหา ครู นักเรียน E Educate ให้การศึกษา โดยอิงจากเนื้อหาที่สอนและวิเคราะห์จาก Test Blueprint P Practice ฝึกซ้อมทำข้อสอบจริง โดยการฝึกทำเน้นย้ำซ้ำทวนจนเกิดความชำนาญในข้อสอบ ซึ่งต้องอาศัยความอดทน ความมีวินัย ความเอาใจใส่ในการทบทวนบทเรียน ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน Plan สร้างความตระหนัก ประชุม ชี้แจง การเตรียมความพร้อมด้านเนื้อหา ครู และนักเรียน เริ่มตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่ 1 จนกระทั่งมีการเผยแพร่ Test Blueprint การทดสอบ O-NET เนื้อหา มีการศึกษาสาระการเรียนรู้ มาตรฐาน ตัวชี้วัดในแต่ละปีการศึกษาที่มีผลการทดสอบต่ำกว่าระดับประเทศ ครู เมื่อได้ขอบเขตของเนื้อหาแล้ว ครูต้องเตรียมการสอนให้พร้อม โดยตัวครูต้องมีความแม่นยำในส่วนของความรู้ที่จะนำมาสอน นักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลเกี่ยวกับความถนัดในแต่ละวิชา เพื่อหาวิธีการสอนที่เหมาะสม ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้มากที่สุด และพัฒนาศักยภาพให้บรรลุเป้าหมาย ขั้นที่ 2 ขั้นดำเนินงาน Do การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการจัดกิจกรรม ครูออกแบบกระบวนการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา แผนการจัดการเรียนรู้ มาตรฐาน ตัวชี้วัด และ Test Blueprint โดยปูพื้นฐานให้นักเรียนมีความรู้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงติวข้อสอบ การจัดการเรียนการสอนโดยกระบวนการแบบ Active Learning ที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ปฏิบัติจริง ซึ่งอิงจากเนื้อหาที่วิเคราะห์มาจากขั้นเตรียมความพร้อม การฝึกซ้อมทำข้อสอบในแต่ละวิชาต้องมีการจดเทคนิค การหาคำตอบที่ถูกหรือหลีกเลี่ยงคำตอบที่ผิด และการจด keyword เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมาย เพื่อการยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้สูงกว่าระดับประเทศ และคะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับโรงเรียนทั้ง 4 กลุ่มสาระวิชา เพิ่มขึ้นร้อยละ 2 และเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การสร้างเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ครู นักเรียนได้แสดงออกถึงความสามารถ และการมอบเกียรติบัตร ประชาสัมพันธ์ ชื่นชมยินดี ขั้นที่ 3 ขั้นนิเทศ กำกับ ติดตาม เช็ค ผู้อำนวยการสถานศึกษาดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล สะท้อนผลอย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ 4 ขั้นสรุปผล Act การประชุมสรุปผล สะท้อนผล ให้ข้อคิดเห็น เสนอแนะเพื่อปรับปรุงพัฒนา AAR โดยใช้กระบวนการ PLC ในทุกขั้นตอน ที่จะพัฒนาผลงานให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพของงานที่สูงขึ้นให้บรรลุเป้าหมาย ส่งผลให้เกิดคุณภาพ 4 ด้าน ดังนี้ คุณภาพผู้เรียน Smart Students ผู้เรียนมีความรู้สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานสูงกว่าระดับประเทศ คะแนนเฉลี่ยร้อยละระดับโรงเรียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณภาพครู Smart Teachers ครูมีความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การสร้างคุณลักษณะทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 อย่างมีคุณภาพ คุณภาพผู้อำนวยการสถานศึกษา Smart Director ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถเป็นผู้นำด้านวิชาการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ การสร้างทีมงานด้านการนำนวัตกรรมมาวางแผนพัฒนาโรงเรียน คุณภาพสถานศึกษา Smart School มีการจัดรูปแบบการบริหารจัดการด้วยวิธีการปฏิบัติเป็นเลิศ เพื่อพัฒนาการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผลการดำเนินงานโดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ALANG PEP Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ด้านการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O-NET ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่งผลให้สถานศึกษามีผลงานดีเด่น ดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2565 ร้อยละ 17.04 สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระวิชา มีคะแนนสูงสุดภาษาไทยร้อยละ 77.25 ภาษาอังกฤษร้อยละ 71.88 คณิตศาสตร์ร้อยละ 65 วิทยาศาสตร์ร้อยละ 72.50 ด้านผู้เรียนได้รับรางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จำนวน 20 กิจกรรม ได้ 14 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง ด้านครูได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอนการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จำนวน 20 กิจกรรม ครูผู้สอนดีเด่น ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี รางวัลหมื่นครุชนคนคุณธรรม ครูต้นแบบโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับดีเยี่ยม ด้านผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของผู้บริหาร ผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ด้านสถานศึกษาได้รับรางวัลพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับดีเยี่ยม เป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพ โรงเรียนต้นแบบการสร้างเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติระดับจังหวัด สถานศึกษาที่มีนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ปีการศึกษา 2566 ทั้ง 4 กลุ่มสาระวิชาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 โรงเรียนส่งเสริมสุขบัญญัติแห่งชาติดีเด่น สถานศึกษาที่มีแนวการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการนำผล RT ระดับดี สถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านอะลาง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย